โรคกรดไหลย้อนรักษาได้ด้วยวิธีง่ายๆ สาม ข้อที่แพทย์แนะนำ แสบร้อนหน้าอก เรอเปรี้ยว อาหารไม่ย่อย นอนไม่หลับ นี่คืออาการของโรคกรดไหลย้อนที่รบกวนชีวิตประจำวัน วันนี้ผมมี สาม วิธีง่ายๆ ที่แพทย์แนะนำให้ทำที่บ้านโดยที่ไม่ต้องพึ่งยานะครับ หนึ่ง ปรับการกินและการนอน กินอาหารมื้อเล็กๆ แต่บ่อยครั้งแทนที่จะกินมื้อใหญ่ สาม มื้อ เพื่อลดแรงดันในกระเพาะอาหาร เคี้ยวอาหารให้ละเอียดกินช้าๆไม่เร่งรีบ เพื่อให้อาหารย่อยง่าย หลีกเลี่ยงการนอนราบทันทีหลังอาหาร ควรรอ สาม ชั่วโมงหลังมื้อค่ำแล้วค่อยเข้านอน ไม่ใช่แค่เพิ่มหมอนนะครับ เพื่อให้แรงโน้มถ่วงช่วยป้องกันกรดไหลย้อนขึ้นมา วิธีนี้ช่วยลดอาการได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สอง หลีกเลี่ยงอาหารหรือพฤติกรรมที่กระตุ้น อาหารที่ทำให้กรดไหลย้อนมากที่สุดได้แก่ อาหารมันๆ ทอด ผัด เผ็ดจัด เปรี้ยวจัด กาแฟ เบียร์ น้ำอัดลม ช็อกโกแลต และมะเขือเทศ เพราะอาหารพวกนี้ทำให้กล้ามเนื้อปิดกระเพาะหย่อนตัว และเพิ่มการหลั่งกรดในกระเพาะ พฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยงคือสูบบุหรี่ สวมเสื้อผ้ารัดแน่น ออกกำลังกายหนักหลังอาหาร และก้มตัวบ่อยๆ สำหรับท่านที่อ้วน การลดน้ำหนักเพียง สามถึงห้า กิโลกรัม ก็ช่วยลดอาการได้อย่างชัดเจนครับ สาม เทคนิคการหายใจเพื่อสร้างกล้ามเนื้อกระบังลม กล้ามเนื้อกระบังลมที่แข็งแรงช่วยลดความดันในช่องท้องและป้องกันการไหลย้อนของกรดได้ดี วิธีทำคือนั่งตัวตรงๆหายใจเข้าลึกๆทางจมูกช้าๆให้ท้องป่อง ไม่ใช่อกนะครับ ค้างไว้ สาม วินาทีแล้วค่อยๆผ่อนลมออกทางปากช้าๆ ให้ท้องแฟบ ทำซ้ำ สิบ ครั้งวันละ สาม รอบ เช้ากลางวันเย็น การฝึกหายใจแบบนี้ไม่เพียงช่วยเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกระบังลม แต่ยังช่วยลดความเครียด ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้กรดไหลย้อนกำเริบขึ้นมา โรคกรดไหลย้อนสามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับ หากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง ลองทำตาม สาม วิธีนี้อย่างจริงจัง รับรองว่าอาการจะดีขึ้นอย่างชัดเจนโดยที่ไม่ต้องพึ่งยา ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ